ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็จะมาเล่าเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจที่ก็ทำงานอนุรักษ์ธรรมชาติ หยิบหนังสือ ชื่อไฟป่านะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ทางมูลที่สืบรวมเล่มเมื่อหลายปีที่แล้วเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับเป้าหมายก็คือเราอยากจะคุยกันเรื่องแรงบันดาลใจนะครับซึ่งก็คงไม่ใช่แรงบันดาลใจในการอนุรักษ์อย่างเดียวหรอกก็แรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตนะครับจะเป็น ชีวิตของใครผมก็คิดว่าเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็น่าจะ มีประโยชน์นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ต่อจาก episode ที่แล้วซึ่งผมคุยถึงอาจารย์ของผมซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราทำงานอนุรักษ์ด้วยผลพื้นฐานความรู้ทางนิเวศวิทยาชื่ออาจารย์ยงยุทธจันยลักษณ์ซึ่งบังเอิญว่าตอนเริ่มเขียนหนังสือลงคอลัมน์ไฟป่าในนิตยสารอเดเมื่อราวๆปี 2557 นะอาจารย์ก็เสียชีวิตพอดีก็เลยหยิบมาเป็นการเปิดเรื่องแล้วพอเขียนแล้วก็เขียนต่อเนื่องเล่าถึงอาจารย์ต่อมาอีก 2-3 ตอนในตอนที่2เนี่ยผมตั้งชื่อว่า อะไรกินแล้วไม่ตายอันนี้เป็นคำถามนะครับ ซึ่งเป็นคำถามเวลาที่เราเข้าป่าเราก็จะถามว่าอันนี้กินได้ไหมอันนั้นกินได้ไหมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เดี๋ยวเราจะคุยกันใน เรื่องอะไรกินแล้วไม่ตายผมย้อนไปที่งานแรกที่ผมทำเต็มตัวที่สืบเนี่ยนะครับเมื่อเราสักเกือบ20 ปีแล้วล่ะครับ มันเป็นงานอบรมเสริมความรู้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพื่อ เราเตรียมตัวทำงานใหญ่ในผืนป่าตะวันตกกันนะครับก็เตรียมทีมภาคสนามเตรียมทีมวิชาการผมก็ตกลงใจที่จะลาออกจากการเป็นครูเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมารับหน้าที่เป็นผู้จัดการโครงการตอนนั้นเราก็ใช้ชื่อภารกิจการทำงานที่เราจะไปทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่พื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและก็อุทยานแห่งชาติ 17 แห่งในผืนป่าตะวันตก แล้วก็จะไปทำงานกับชาวบ้านชุมชนที่อยู่ในป่าเราเนี่ยจะไปเป็นคนกลางให้เขามาร่วมรักษาป่าตะวันตกเชิงระบบนิเวศวิชาการนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางมูลที่สืบนาคเสถียรก็เริ่มหาคนหนุ่มคนสาวมาสร้างทีมทำงานในป่าลึก เขาหาไว้ก่อนแล้วครับผมยังสอนหนังสืออยู่เลย นะครับเขาก็หาตัวเจ้าหน้าที่ไว้10กว่าคนส่วนใหญ่เป็นหนุ่มสาวซึ่งก็ไม่ได้เรียนมาทางระบบนิเวศเหมือนชื่อโครงการนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้า เราจะมาทำงานร่วมกันเนี่ยตัวผมเองด้วยผมก็ไม่ใช่นักนิเวศวิทยาโดยพื้นฐานนะครับก็มาปรับความคิดในเรื่องระบบนิเวศนี้ด้วยกันดีไหม ผมก็ต้องการความช่วยเหลือผมก็คิดถึงอาจารย์ผมเลยล่ะครับอาจารย์ยงยุทธจันยลักษณ์ที่ตอนที่แล้วผมเรียกแกว่าผู้เฒ่าไม้เท้าลำไผ่นะครับ ตอนนั้นอาจารย์ก็ใกล้เกษียณอายุจากภาควิชาพฤกษศาสตร์ที่วิทยาศาสตร์จุฬาเต็มทีแล้วล่ะ ก็โชคดีนะครับอาจารย์ก็ตอบรับมาเป็นวิทยากรอาจารย์ก็จำผมได้ดีว่าเป็นคนที่ชอบไปนั่งคุยกับอาจารย์แม้ว่าจะไม่เคยเรียนหนังสือด้วยกันในคอร์สเต็มๆผมก็จำได้ว่าผมเป็นคนขับรถไปรับอาจารย์มาจากกรุงเทพจะไปเมืองกาญกันนะครับจะไป เข้าป่าเต่าดำในอุทยานแห่งชาติไทรโยค ผมก็เลยถือโอกาสแวะดูปัญหาการระเบิดหินที่เขาแรดอยู่กลางเมืองกาญเลยครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแม่กลอง ก่อนจะเดินทางไปสมทบกับคณะของมูลนิธิสืบที่ไทรโยคเขาไปรออยู่แล้วล่ะครับ ตอนนั้นพอดีมันมีปัญหาการระเบิดหินที่มีฝุ่นฟุ้งหินปลิวกระเทือนมาจนกระจกอาคารราชการที่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยกระเทือนจนแตกเลยครับเป็นข่าว ผมเลยชวนอาจารย์ไปดู อาจารย์ก็ไปเดินดูดูแล้วก็ ถามผมว่า นักอนุรักษ์เนี่ยกลัวเรื่องตัดไม้ แต่ดูภูเขาเนี่ยสิมันเหมือนกระดูก ต้นไม้มันเหมือนผมเหมือนขน ตัดทิ้งก็ขึ้นใหม่แต่ต้องใช้เวลา คนสมัยก่อนปลูกบ้านด้วยไม้มันเป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนมาเกิดใหม่ได้ แต่ระเบิดภูเขาทำซีเมนต์เนี่ย เราก็เสียภูเขาไปแล้วก็เกิดใหม่ไม่ได้ เหมือนเราขุดกระดูกของเปลือกโลกไปใช้ ผมนึกถึงหน้าที่ของภูเขาที่อาจารย์ยงยุทธเคยสอนผมสมัยเรียนเรื่องการสื่อความหมายธรรมชาตินานมาแล้วล่ะ อาจารย์บอกว่าความสูงต่ำของภูเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมภูมิอากาศ ในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆลมมรสุมที่มาปะทะภูเขาก็ตรงไหนที่อยู่หน้าเขาก็เกิดฝนตกชุกเลยครับอย่างเขาใหญ่เงี้ย หลังภูเขาก็เป็นเขตเงาฝนก็แล้งหน่อยเหมือนอย่างแถวแถวจังหวัดชัยภูมินะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็น ความหลากหลายที่ชีวิตต้องการไม่ใช่ว่า ทุกชีวิตต้องการฝนหนักหรือบางชีวิตก็ ไม่ต้องการฝนสักทีเดียวต้องการ ฝนกำลังดีแล้งๆหน่อยนะครับก็ทำให้เกิดความหลากหลายแล้วก็นั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนชุกหรือฝนแล้งภูเขาก็กั้นทำให้เกิดระบบนิเวศที่ทั้งกั้นให้มันต่างกันแล้วก็ยังเชื่อมโยงถึงกัน นะครับ ผมว่าอาจารย์ยงยุทธเนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวแหละที่เคยถามคำถามแปลกๆแบบเนี้ยกับผมที่ตอนนั้นก็เป็นนักเรียนธรณีวิทยาถามผมว่าภูเขาทำหน้าที่อะไร แน่นอนครับโลกนี้มาไกลที่จะย้อนไปปลูกสร้างบ้านจากไม้แบบที่อาจารย์บอกแบบเมื่อก่อนก็ไม่ได้เพียงแต่ว่าผมก็คิดว่าคนเราอ่ะก็ต้องรู้หน้าที่แล้วก็คุณค่าของภูเขาเอาไว้บ้าง ก่อนที่จะระเบิดมันทิ้งแล้วก็อ้างการพัฒนานะครับต้องรู้ว่าภูเขาเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไร แล้วก็เกิดคำถามในใจว่า เอ๊ะทำไมโลกเราถึงไม่สามารถตัดไม้มาใช้แล้วก็จัดการปลูกคืนให้มันพอใช้ได้เห็นตัดทีไรก็หมดไปนะครับซึ่ง ทุกอย่างก็ขึ้นกับวิสัยทัศน์แล้วก็การเอาจริงเอาจังในการจัดการแท้ๆเลย คราวนี้ ผมก็พาอาจารย์ มาถึงการฝึกอบรมนะครับอาจารย์ก็เริ่มว่าเอ๊ะเราใช้ทรัพยากรยังไง อาจารย์ไม่ตอบตรงๆครับก็มาชวนพวกเราคิดว่า คนเราเนี่ยตัดผมโกนหนวดตัดเล็บ ตัดบ่อยไงก็ได้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเจ็บจะปวดเพราะมันอยู่ภายนอก แต่ถ้าเมื่อไหร่สาวๆเขาอยากสวยอยากศัลยกรรมผ่าตาตัดโน่นเสริมนี่ ก็อาจจะเจ็บหน่อยเสี่ยงหน่อย บางทีก็มีผลกระทบบ้างทำได้ไหมล่ะ พอทำได้ โอกาสถึงตายก็แทบจะไม่มี แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องผ่าตัดอวัยวะภายใน คราวนี้มัน ต้องมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตใช่ไหมอาจจะพิการอาจจะผิดปกติยาวไปเลย ธรรมชาติก็เหมือนกันอาจารย์ก็บอกจะทำอะไรแค่ไหนก็ต้องประเมินเอาว่าเราจะเสี่ยงที่จะกระทบกับความสำคัญเรื่องอะไรแค่ไหนถ้าเราจะตัดผมโกนหนวดตัดเล็บเอาเลย จะเสริมสวย คิดเยอะๆหน่อย แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงถึงอวัยวะภายในเนี่ยอันนี้ต้องรอบคอบสุดๆอันนั้นก็คือ กรอบของการพัฒนาที่เหลือเขาก็ปล่อยให้พวกเราไปคิดเอาเองนะครับอาจารย์ก็บอกว่าการประเมินคุ้มค่าของความเสี่ยงแต่ละเรื่องเนี่ย คนแต่ละคนก็ ไม่เท่ากันหรอกนะครับประเมินต่างกัน เราก็ไปเดินป่ากันอ้าวอ้าวครับอาจารย์ก็จะพาไปดูโน่นดูนี่ปรากฏว่าอาจารย์ไม่ได้พาไปหรอกเราเดินนำ อาจารย์ก็จะชวนหยุดมอง บอกว่าเวลาพาคนไปดูป่าเนี่ย ก็ชอบเดินไปไกลๆจนเหนื่อยเพื่อแข่งกันว่าใครจะแข็งแรงกว่ามันใช่วัตถุประสงค์ของการสื่อความหมายธรรมชาติไหมล่ะ มีอะไรที่รอบตัวที่สื่อความหมายให้เราคิดเนี่ยให้เราเข้าใจมากมายป่ารอบตัวเราเนี่ยแค่เมตรเดียวก็ดูได้เป็นชั่วโมงแล้ว คำถามสำคัญของป่าสำหรับอาจารย์คือป่าคืออะไร แค่นั้นแหละครับ เราก็ตอบมันแบบที่เคยเรียน ใช่ไหมครับเวลาเราจะตอบอะไรเราก็ต้องเฮ้ยเดี๋ยว จะเคยเรียนบ้างวะ ป่าคือเป็นสิ่งที่มีชีวิตทั้งพืชและสัตว์อยู่ร่วมกัน มีการหมุนเวียนแร่ธาตุมีกินกันเป็นทอดๆแบบห่วงโซ่อาหารมีความหลากหลายทุกคนก็งัดตำรากันออกมา อาจารย์ก็มองหน้ามองบ่อยอะครับมองจ้องตาแต่พูดเสียงนุ่มๆเป็นเอกลักษณ์ว่า ป่าคือที่ที่ชีวิตอยู่อย่างอิสระ เราก็อึ้ง ผมจำไม่ได้ว่าเรา discuss กันต่อยังไงแต่ผมก็จำได้ว่าพอคิดตามแล้วทุกคนก็ไปสู่ ความหมายของตัวเองนะครับ เวลาเจอต้นไม้อาจารย์ยงยุทธแทบจะไม่เคยเรียกชื่อมันให้ฟังเลยซึ่งต่างกับเวลาเราไปศึกษาธรรมชาติกับอาจารย์คนอื่นต้นนี้กินได้ไหมต้นนี้เป็นยังไงต้นนี้ ชื่ออะไรมีประวัติยังไงอาจารย์จะให้สังเกตรูปร่างลักษณะแล้วก็ให้คิดว่าอ้าวแล้วถ้าต้นแบบเนี้ยใบแบบเนี้ย มันจะต้องอยู่ในสภาพปัจจัยยังไงสภาพแวดล้อมแบบไหนที่มันชอบหรือว่ามันจะปรับตัวอย่างไรยังไง คิดให้จบก่อน เข้าใจเรื่องนี้แบบก่อนแล้วค่อยรู้ชื่อก็ได้ หรือแม้แต่พอรู้จักคุณสมบัติของมันแล้วไม่รู้ชื่อ มาตั้งชื่อของเราเองก็ยังได้ไม่เห็นแปลก ก็มีเจ้าหน้าที่ผมนะครับ เป็นหนุ่มคะนองคนนึงละก็ปากทะเลนไปเรื่อยก็ อันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจทะเลนหรอกแต่คงสงสัยจริงๆหยิบลูกอะไรมาถามอาจารย์ยงยุทธว่า กินแล้วตายไหมครับ <laughs> เป็นเรื่องแหละอาจารย์หันมามองช้าๆแล้วก็ถามกลับว่า มีอะไรกินแล้วไม่ตายมั้ง เรียกนะภาษาปัจจุบันเรียกสตันไป5วิใช่ไหมแล้วก็ฮากันป่าแทบแตกเลย นะไอ้หนุ่มคนนั้นก็ <laughs> เราคิดอะไรไปมากมายนะครับมากกว่าเรื่องธรรมชาติไปเยอะเลย จำได้ว่างานนั้นเนี่ยเราได้ความรู้แล้วก็แนวคิดการทำงานอนุรักษ์กันเต็มเปี่ยมเลย ซึ่งแน่นอนนะไม่ใช่ความรู้ทางวิชาการอย่างเดียวแต่เป็นการกระตุ้นให้หาคำตอบที่มากกว่าความรู้ที่จะบอกต่อๆกันมาอาจารย์บอกผมว่า ผมออกมาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยอย่าทิ้งงานสอนเรื่องธรรมชาติให้ผู้คนนะ ตอนนี้ทีมงานต่างๆก็พร้อมแล้วขอให้ทำงานที่ตั้งใจให้เต็มที่มีอะไรก็ รีบมาใช้งานอาจารย์ซะก่อนที่อาจารย์จะตายตอนนั้นอาจารย์กำลังจะเกษียณ ในช่วงเวลา10ปีที่ผ่านมาผมก็ชวนอาจารย์มาเยี่ยมมาสอนทีมงานอีกหลายครั้งทุกครั้งนอกจากความรู้แล้วก็การเปิดความคิดใหม่ๆให้พวกเราแล้วล่ะแน่นอนสิ่งที่เติมมาทุกครั้งก็คือแรงบันดาลใจในการสื่อสารธรรมชาติแล้วก็ จะรักษาเขาเอาไว้ยังไง อาจารย์ยงยุทธเนี่ยแอบสอนผมคนเดียวถึงเคล็ดลับการทำงานที่ต้องออกมาเป็นผู้นำทีมใหม่แบบนี้ว่า ศศิน การทำงานควรจำคำนี้ไว้นะ ลูกน้องได้หน้าหัวหน้าได้งาน ผมจำได้เลยอาจารย์สอนผมอยู่ผ่านมาหลายปีผมเข้าใจเลยครับว่าคำสอนของอาจารย์เรื่องนี้สำคัญขนาดไหน ย้อนไปที่วันที่ผมรดน้ำศพอาจารย์ ในปีนั้น ผมนึกถึงวันที่อาจารย์ชวนกราบพระพุทธรูปที่สำนักสงฆ์กลางป่าเต่าดำด้วยกัน อาจารย์ชวนพวกเราให้สบตากับพระพุทธและชวนสังเกตว่า พระพุทธรูปที่ปั้นจะก้มมองลงต่ำมาหาคนด้วยความเมตตาเสมอ และมีแต่ความเข้าใจให้ผู้คน ขอให้พวกเราใช้มุมมองแบบนี้ในการมองงานและมองผู้คนที่ต้องร่วมงาน ผมจำคำสอนของอาจารย์ได้พอสมควร ทุกเรื่องเนี่ยนำมาใช้ได้ไม่หมดไม่สิ้นแล้วก็จะใช้ตลอดไป แม้ว่าอาจารย์จะไม่อยู่สอนเราอีกแล้วก็ตามเพราะ ไม่มีอะไรที่กินแล้วไม่ตาย สวัสดีครับ